คำเตือนของคลิปนี้นะครับ มีเนื้อหาการสปอยและภาพต่างๆนานา ถ้าไม่ชอบก็กดปิดคลิปไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาณเมืองแห่งหนึ่งเนี่ย เราก็จะได้เห็นผู้ชายคนนึงเนี่ยกำลังถูกรังแกจากไอ้พวกจิโก และอยู่ๆเนี่ยก็มีคนเข้ามาช่วยคนที่ถูกรังแก ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คือเพื่อนรักมิตรสหาย เพื่อนมันเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ แต่คนที่เป็นเนี่ยก็คือคนที่ยืนดูอยู่ ซึ่งผมเนี่ยจะขอเรียกเขาว่าพระเอกซึ่งภาพเนี่ยก็ได้ย้อนกลับไปในอดีต ที่ตัวมันเองเนี่ยก็เคยถูกรังแกแบบนี้ แล้วก็มีเพื่อนรักคนนึงเนี่ยเข้ามาช่วย ซึ่งเพื่อนรักคนนั้นเนี่ยก็คือเอมิคุง เป็นเด็กที่ชอบทำหน้าฉุน นิสัยห้าวไม่กลัวใคร และหนังเนี่ยก็ได้ตัดภาพมาในเวลาปัจจุบัน ตัวผู้ชายเนี่ยทำงานเป็นทีม พร้อมกับมีคู่หูอีกหนึ่งคน ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่เขาสองคนจะต้องเจอกัน ซึ่งเมื่อเจอกันเนี่ยพระเอกก็ได้แนะนำตัว ส่วนนางเอกเนี่ยก็ได้แนะนำตัวเหมือนกัน ว่าเธอน่ะชื่อคาโอรุคุงจากนั้นเนี่ยพระเอกเนี่ยก็คุ้นเสียงจึงได้อุทานไปว่าเอมิคุง เอมิคุง เมื่อนางเอกได้ยินเนี่ยก็ตกใจแล้วก็งงว่านายเนี่ยเป็นใคร จากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้แนะนำตัวว่าฉันน่ะคาอิ คาอิไงห้อง2 หลังจากนั้นเนี่ยเอมิคุงก็เลยตกใจแล้วก็จำได้แล้ว จากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็เลยคุยกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไม่เจอกันนานเลย สบายดีไหม ตัวพระเอกเนี่ยก็ได้บอกไปว่าฉันน่ะสบายดี เราเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยสนิทกันอยู่แล้ว จึงไม่ต้องทำความรู้จักอะไรกันมาก ตกมาในตอนกลางคืนเนี่ยพระเอกก็ได้พานางเอกมาที่บ้านแบบง่ายๆ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็นั่งดื่มกันไป ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง จากนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้ลุกไปเดินเล่นในห้อง จนไปสะดุดตากับรูปถ่าย2รูปที่แปะไว้ที่กำแพง เอมิคุงเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่านี่ตัวฉันเหรอเนี่ยจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้พูดขึ้นว่าขอบคุณนะ เพราะว่าฉันน่ะมีนายเป็นเพื่อนแค่คนเดียว จากนั้นเนี่ยภาพก็ได้ตัดไปในตอนเช้า ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ดื่มหนักจนเมาหลับไป และในตอนเช้าเนี่ยก็เป็นฝ่ายพระเอกที่เป็นฝ่ายตื่นก่อน จึงรีบปลุกนางเอกเพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่ได้สายแล้ว จากนั้นนางเอกเนี่ยก็ได้บอกกับพระเอกไปว่างั้นเดี๋ยวฉันขอไปอาบน้ำก่อน ระหว่างที่พระเอกเนี่ยรอนางเอกอาบน้ำเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ได้แปรงฟันรอจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่ทำงาน ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ทำงานเกี่ยวกับคอสตูมของเสื้อผ้า จากนั้นตอนที่คุยงานกันเนี่ยพระเอกก็ได้เสนอเสื้อผ้ามา1ชุด เพราะคิดว่าผู้หญิงเนี่ยน่าจะชอบใส่ แต่นางเอกเนี่ยก็ได้แย้งไปว่าผู้หญิงอ่ะเขาไม่ชอบใส่หรอก เพราะว่ามันรัดและมันอึดอัด ตัวพระเอกเองเนี่ยก็ได้แกล้งแซวไปว่านายรู้ได้ยังไง นายเคยเป็นผู้หญิงเหรอ จากนั้นหนังเนี่ยก็ได้ตัดภาพมาในห้องน้ำชาย ซึ่งนางเอกเนี่ยก็เครียด เพราะว่ากลัวว่าพระเอกเนี่ยจะรู้ความจริงแล้วรับไม่ได้และทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทำงานกันไปจนดึก ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ นางเอกเนี่ยได้มานอนบ้านพระเอกอีกแล้ว และด้วยความที่นางเอกเนี่ยเหนื่อยมากจึงเผลอหลับไปก่อน จากนั้นพระเอกเนี่ยก็เกิดความสงสัยในตัวของนางเอก ที่วันนี้เนี่ยนางเอกเนี่ยทำตัวแปลกๆไป จึงเริ่มค้นกระเป๋าของนางเอก และสิ่งที่เจอเนี่ยก็คือบัตรประจำตัวของนางเอกที่บ่งบอกว่าเธอน่ะคือผู้หญิง จากนั้นเนี่ยพระเอกเนี่ยจึงได้เอาเรื่องราวทั้งหมดมาปะติดปะต่อกัน นึกถึงเรื่องเมื่อเช้าที่เจอของใช้ส่วนตัว หลังจากนั้นเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ได้รู้ความจริงแล้วว่านางเอกเนี่ยคือผู้หญิง จากนั้นในวันถัดมาเนี่ยพระเอกก็ได้เรียกนางเอกมาคุย พร้อมกับถามไปตรงๆ ว่าเธอน่ะเป็นผู้หญิงใช่ไหมเอมี่คุงฉันน่ะรู้ความจริงหมดแล้วนะ นางเอกเนี่ยเมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจแล้วก็ถามกลับไปว่านายรู้เรื่องนี้ได้อย่างไร จากนั้นเนี่ยหนังก็ได้กินเวลามือเราไปอีก 3 ชั่วโมงเต็มๆ ในเช้าวันต่อมาเนี่ยเอมิคุงเนี่ยก็ได้ซึมไปเลย แต่พระเอกเนี่ยกลับทำงานแบบปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้มาเปิดอกคุยกัน ตัวพระเอกเนี่ยก็พูดไปตรงๆ ว่าฉันน่ะชอบเธอนะ จึงทำตัวแปลกๆไป แต่เอมิคุงเนี่ยก็ได้บอกเหตุผลของเธอเหมือนกัน ว่าฉันน่ะชอบผู้หญิง และเมื่อพอเลิกงานได้เนี่ยหนังก็ได้กินเวลามือเราไปอีก 3 ชั่วโมง แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าทุกคนชอบการสปอยของผมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ